ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ เจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ ก็วันนี้จะมาแชร์ ไอเดียครับ อืม เกี่ยวกับ กลอนเนาะ กลอนประตูเหล็ก ผมก็มีประตูเหล็กครับสองบานปิดหน้าบ้าน คือตอนแรกก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ ก็ล็อกได้ปกติ ก็ล็อกได้ปกติครับ ลงกลอนลงอะไรได้ปกติ แต่พอแบบ ใช้ประตูมาสักระยะหนึ่ง พบว่า ฝั่งขวาครับ ฝั่งนี้ครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าเสามันเอียงเองไปได้ยังไงครับ มันมันมันเอียงสวนกับน้ำหนักของเหล็กเนาะ น้ำหนักของเหล็กมันก็จะถ่วงฝั่งนี้เนาะ แต่ว่าเสาผมตรงเนี้ยมันมันดันเอียงมาฝั่งนี้ครับ ปัญหาที่ตามมาก็คือ มันทำให้ผม ล็อกกลอนไม่ได้ครับ มันลงกลอนไม่ได้เนาะ ปกติเขาก็จะใช้ครับ เป็นท่อเหล็กครับ ฝังลงไปที่พื้นเนาะ เพื่อที่จะใส่กับกลอนตัวนี้ครับ เนาะ มันก็จะลงรูตรงนี้พอดีครับ แต่ปัญหาที่เจอครับ อย่างที่บอกไปก็คือ พอใช้ไปสักระยะหนึ่งแล้วครับ ประตูผมมันถ่าง เหมือนเสามันเอียงออกครับ กลอนมันก็เลยใส่ ลงไปใน รูตัวนี้ไม่ได้ครับ เมื่อก่อนนี้มันมันมันจะเป็นท่อวงกลมแบบนี้เนาะ ท่อเหล็กแบบเนี้ย เป็นตัวเมียแล้วกันเนาะ ฝังลงที่พื้นอะเพื่อที่จะเอากลอนตัวผู้ ใส่ลงไป ตอนนี้ปัญหามันเกิดครับ คือประตูผมเอียงก็ใส่ไม่ได้ครับ มันไม่ตรงรูครับ ยิ่งถ้าเป็นท่อ ท่อแบบรูเล็กๆ ก็คือไม่ตรงเลย ใส่ไม่ได้ ผมก็เลย ทำการแก้ไขใหม่ แก้ไขเอาตรงนี้ก่อนนะครับ เอาที่ ตรงกลอนนี้ก่อน ส่วนต้นเหตุเนี่ยผม ผมยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรครับ มันต้องมีอะไรสักอย่างครับ ดันเสาผม ให้เอียง อันนี้ยังไม่แน่ใจว่าอะไรนะครับ ก็ทิ้งไว้ก่อนครับ ก็คือผมตัดใจแล้วครับ ยังไม่หาสาเหตุตรงนี้เนาะ เอียงได้เอียงไป เสาผมก็ขุดลึกอยู่นะ มันมันเอียงสวนทางกับน้ำหนักเนาะ ผมก็ งงครับ ผมก็เลย ดีไซน์ใหม่ จากที่เคยใช้ท่อเหล็กครับ ผมไม่ใช้ละเลาะออกเลย ยกออกเนาะท่อเหล็กแรกเป็นท่อเหล็กนี่เนาะ นี่ผมดีไซน์ใหม่ครับ ก็เป็น flat bar สแตนเลสครับ ประกบกันครับ ทำให้มันเป็นร่องแบบนี้ครับ หรือว่าใครมีเหล็กกล่องสแตนเลสก็ได้นะ ผ่าแบบนี้นะครับ ผ่าให้มันได้ ได้ความกว้างครับ ให้สลักลงได้ครับ ผมเลยผ่ายาวเลย คือ กรผมมันจะเอียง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 มาครับ ไปด้านนี้เรื่อยๆ ผมก็เลยดีไซน์แบบนี้เลยครับ ทำเป็นร่องแบบนี้ซะเลย ก็คือกรลงได้ครับ คอนได้นิดหน่อยนะ ไม่ใช่ว่าคอนแบบเยอะเลย ไม่กว้างแบบเยอะเลยไม่ใช่นะครับผม อันนี้น่าจะสิบสองมิลนะผมว่า อันนี้ก็จะประมาณสักสิบสี่มิล ให้คลอนได้นิดหน่อย ก็คือประตูจะเอียงก็เอียงไปนะครับ ผมสามารถล็อกได้ครับ ยังไงกรยังไงกรผมก็สับได้ ถ้าเป็น แบบท่อแบบเก่านะครับ คือผมมันมันเอียงไปมันก็สับไม่ได้นะครับ ต้องรื้อทำใหม่อีก เนี่ยฮะ นี่ครับ ตอนนี้ก็เหมือนยังจะเอียงหน่อยๆนะครับ ผมก็ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น นะครับ เอียงเอียงไปครับ ผมทำเผื่อไปละ เอียงให้เต็มที่เลย เอียงให้เสาล้มไปเลยครับ ยังไงผมก็ล็อกได้ ก็จะประมาณนี้ครับ การแก้ปัญหาของผม อ่า คนอื่นอาจจะมีวิธีที่ง่ายกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าเขาทำกันยังไงนะ ผมเมื่อคิดได้ประมาณนี้ครับ ผมก็มั่วๆเอา คือมีคำถามเนี่ยคือทำยังไงครับ ในหัว บางอย่างมันใช้เวลาครับ ผมก็เป็นคนไม่ฉลาดเท่าไหร่ครับ เป็นคนคิดช้าด้วยครับ บางทีแบบ ต้อง สบายๆ รู้สึกสบายๆนะ ความคิดมันจะออกครับ ไม่รู้จะทำยังไง ก็ การแก้ปัญหาของผมก็ออกมาแนวนี้ ก็มีอย่างหนึ่งครับที่ว่าเราก็ต้องมาคอยดูก็คือว่าเวลารถวิ่งขึ้นวิ่งลงเนาะ มันก็จะมีดินลงไปบ้าง ลงไปในร่องครับ นี่ผมเพิ่งเคลียร์ออกไปเนี่ย ก็เขี่ยวหน่อยครับ เขี่ยวนิดนึงครับ นานๆมาเขี่ยที คือ มัน จบแล้วครับปัญหานี้ ยังไงก็ล็อกได้ ครับ ใครมีความคิดหรือว่าไอเดียอะไรก็มาแชร์แบ่งปันหรือคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ พร้อมรับทุกคำติชมนะครับ ส่วนคลิปนี้ผมก็ จบไปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ